ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่งไผอยากเฮ็ดไส้กรอกอีสานเป็นเข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มทาง YouTube ด้วยค่ะพี่น้องพี่น้องก็สิได้เฮ็ดเป็นค่ะ ค่ะขณะที่ยายจิ๋มบันทึกเทปอยู่นี้ กับคือยายจิ๋มอยู่ประเทศออสเตรเลียค่ะช่วงนี้เนาะ วัตถุดิบต่างๆก็อาจจะไม่สมบูรณ์ เท่าที่เมืองไทยค่ะพี่น้องคะ แต่ยายจิ๋มก็พยายามเฮ็ดให้ได้ใกล้เคียงที่สุดค่ะ มื้อนี้ ยายจิ๋มสิพามาซุป บักมี่ค่ะอ่าบักมี่กระป๋องค่ะพี่น้องคะ ซื้อมาเนาะบักมี่กระป๋อง ส่งมาจากเมืองไทยพุ่นละค่ะพี่น้องคะ อ่าสิ ตำใส่กันกับปลากระพงค่ะยายจิ๋มต้มปลากระพงแล้วน้ำปลาร้าใส่ไปแล้วค่ะอันนี้คือบักหมี่กระป๋องค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวยายจิ๋มก็สิแกะละค่ะ แกะแล้วก็สิไปต้มใส่กับปลาค่ะ ต้มสุกแล้วยายจิ๋มก็สิมากรองเอาค่ะพี่น้องคะ ไอ้ข้างล่างนี่คือถ้วยน้ำ น้ำอ่าสิไปข้นปนค่ะน้ำปลาร้า ค่ะ อันนี้ก็ให้สะเด็ดน้ำสักก้อนยายจิ๋มก็สิเอาไปตำค่ะ นะคะ เนี่ยสะเด็ดน้ำ บักพริกยายจิ๋มก็ต้มใส่น้ำกันไปเลยค่ะพี่น้อง ค่ะถึงเวลาตำแล้วค่ะ อ่ะมาตำกันสักก่อนค่ะตำบักพริกตำ ปลากระพงค่ะก็คือเฮาเฮ็ดไอ้ป่นสักก่อนค่ะพี่น้องคะเฮาก็จั่งสิไปตำบักมี่ค่ะ หลังจากที่เฮาตำบักหมี่แหลกแล้วค่ะยายจิ๋มก็มาเตรียมผักที่สิใส่ค่ะ ก็สิมีผักชีต้นหอม มีสะระแหน่แล้วก็มีหอมแดงค่ะอ่ะเดี๋ยวมาหั่นผักกันซะก่อนค่ะ เฮาได้ป่นแล้วเฮาก็สิไปใส่กันกับ อ่าบักหมี่ที่เฮาตำค่ะ นะคะก็ตำคลุกเคล้าเข้าใส่กัน ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันค่ะระหว่างบักหมี่กับ ป่นค่ะ อ่าจากนั้นแล้วเฮาก็สิมาปรุงกันค่ะยายจิ๋มก็สิใส่ อ่า ข้าวคั่วค่ะก็คือ อยู่ทางพี่ก็สิมีแต่ข้าวคั่วเนาะค่ะพี่น้องคะเอองาขาวงาขาวหยังก็หายากแหน่จักหน่อยค่ะเลยบ่ได้ใส่ค่ะ นะคะก็ใส่ลงไปค่ะตำใส่กัน ตำนวลแล้วเราก็จั่งสิมาใส่ผักค่ะ แล้วล่ะค่ะซุปบักหมี่ยายจิ๋มค่ะ อ่ะตักเสิร์ฟได้เลยค่ะตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันเด้อค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำในเด้อค่ะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะสวัสดีค่ะร่ำรวยเด้อพี่น้อง